รวมๆเราฝีมือนะเขาก็น่าจะคล้ายกันไหม
ประมาณแปดสิบครับ คล้ายกันครับ
คล้ายกันนะเราสูงเท่าไหร่ความสูงความสูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
หกสิบครึ่งครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าครับ
ชกมารวมๆแปดสิบเก้าสิบมีแน่นอนสามไฟหลังนี่เราเป็นไงผลงานเรา
แปดสิบหก
ชนะกี่ครั้ง
หน้าสองชั้นหนึ่ง
ล่าสุดเราแพ้ใครวะนะ
ไม่เพชร
ที่ที่นี่นะเอาละคนจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์กันหน่อยวันนี้ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทำให้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ
ครับชายทองวรชาครับ
วันนี้เจอกับธงน้อยเอ้ยไม่ใช่เจอใครวะเจอกับไอ้เพชรสีทองเราเคยปะทะเขามาทีไหมเหรอเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
วันนี้ร้อย
ที่สองนะครับ
ยี่สิบสองกันแล้ว
ครับ
วันนี้เราเจอกับชายโทนเลยนะเป็นรอบที่แล้วเราแพ้เขามาเหรอ
ครับ แพ้มาครับ
แพ้ลูกไหนวะนะ
แพ้ลูก
ถอยเยอะหรือว่ายังไง
เดินเยอะ
อ๋อเดิมเยอะวันนี้เอาใหม่วันนี้พิกัดเท่าเท่าเดิมไหม
ครับ
อ่าเราเกินแต่เมื่อเช้า
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยเราไปซ้อมอยู่ไหน
ครับ ตอนอยู่ลูกเจ้าพ่อกรมการครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยหกสิบจุดห้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบสี่
ฝีมือไหมเรา
ฝีมือครับ
คล้ายกันนะ
ครับ
สูงเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ล่าสุดก็คือแพ้คนนี้ไหม
ล่าสุดชนะสาวโทครับ
อ๋อเอาละวันนี้ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเชียร์ครับวันนี้มาแก้มือครับ
โอเคขอโชคดีครับโอเค